โอบางแสนโอบางแสน สมหวังแน่
สวัสดีค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะ เออเราก็กำลังจะไปที่เขื่อนแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนั่นเอง เย้ ดูการแต่งตัวของทุกคนนะคะ พร้อมเปียกน้ำมากๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่เราจะพาทุกคนไปก็คือเขื่อนแม่สรวยนั่นเอง และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่บ้านดูเชียงรายนะคะ มารับเพื่อนอีกหนึ่งคนเพื่อที่จะไปเขื่อนแม่สรวยนั่นเองค่ะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน ทุกคนก็คงเคยเห็นคร่าวๆผ่านทางพวกแบบสื่อโซเชียลแล้วว่าแบบ TikTok หรือว่าอะไรใช่ไหมมันแบบน่าเที่ยวมากๆ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะ ดังนั้นก็อยากพาทุกคนไปเที่ยวเขื่อนแม่สรวยด้วยกันค่ะ เขื่อนแม่สรวยนะคะนะคะหลายๆคนก็คงรู้ว่าเป็นเขื่อนใหญ่อันดับต้นๆของจังหวัดเชียงรายเลยนะคะ แล้วมันก็เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับใครที่อยากจะไปเล่นน้ำนะคะ ที่เหมาะมากๆ แล้วก็ล่าสุดนะคะ ก็จะมีพวกแพเปียกให้ใครหลายๆคนได้ไปแบบเช่าแล้วก็เล่น ส่วนปีนี้ค่ะ เอ่อ มันจะมีมาตรการการแบบว่าให้คนที่ไปเล่นนะคะ ก็จะแบบมีราคาฟิกไว้เลยเผื่อแบบป้องกันแบบคนโดนโกงอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็คือถ้าสมมุติเราจะล่องแพเปียกนะคะ มันก็จะใช้งบประมาณ แปดร้อย บาท สามารถเล่นได้ประมาณ เอ่อ หกถึงแปด คน ใช่ แต่ถ้าเกินกว่านั้นเราต้องเพิ่มแพนะคะ ส่วนซุ้มนะคะ ตามที่ที่ก็คือจะเก็บค่าบริการการนั่งแค่ สองร้อย บาทนั่นเอง ใครสนใจอยากไปนะคะ ก็ลองเช็คราคาดูดีๆ ถ้าเกินกว่านี้อาจจะอาจจะแบบโดนแบบ อ่า ร้านชาร์จเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อให้เขาทราบนะคะ นั่นแหละค่ะ ส่วนเขื่อนแม่สรวยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมากๆของเชียงรายนะคะ มันก็เพิ่งเปิดมาได้ไม่ไม่เกิน สี่ห้า ปีอะค่ะทุกคน แต่ว่ามันบูมมากๆ แบบหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักแล้ววันนี้นะคะ ช่องเราจะพาทุกคนไปรู้จักนั่นเอง แล้วมันจะสนุกมากแค่ไหน เดี๋ยวเรารอชมบรรยากาศกันสด โอเค บ๊ายบาย ไปเล่นน้ำกัน
เออกินได้ไหม
อุ้ย
กินได้ใช่ไหม
กินยังไงกินยังไง
กินได้กินได้กินก็กินนะได้อย่างเช่นว่าหินเนี้ยกินได้ไหมมันกินไม่ได้
มันมันกินได้คือมนุษย์กินได้ใช่ไหม
มันก็กินได้
มันมีแขนไหม
มี
กระโดดได้ไหม
ได้ เอาตอบแล้วเหรอ ตอบแล้วเหรอ
ยังยังยังไม่ได้บอกว่าตอบ
เออเออ
เขาแค่พูดลอยๆเฉย
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ๆมันมันมันกินพืชเป็นอาหารใช่ไหม
กิน
เฮ้ยมันกิน มันเป็นสัตว์จริงๆเหรอแล้วมีอยู่ในชีวิตจริงใช่ปะ
ใช่ดิ
ถึงแล้วค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะเราก็มากับเอ่อ พี่ที่จองกับไว้นะคะ ก็คือพี่บีน่ารักมากเขาพามาแบบมาซุ้มแล้วก็มาเจอพี่เจ้าของร้านแล้วก็ขอที่ต่อ แล้วก็เนี่ยนะคะก็คือเขื่อนแม่สรวยใครจะมาช่วงเทศกาลนะคะทุกคนต้องจองมานะคะ ถ้าไม่จองอ่ะ อาจจะไม่ได้มีซุ้มให้นั่งแล้วก็อาจจะไม่ได้มีแพให้เล่นด้วยนะที่จองมานะคะ ก็ต่อพี่เขามาได้เลยซุ้ม ปากหวานนะคะ ใช่ใครมาก็ติดตาม
นี่ไงสายกินอยู่
นี่
ตอนนี้นะคะเติมกับการเด็กตัว แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นหรือขอกินโกได้ก่อนนะคะ เพราะว่าศึกสงครามข้างหน้ามันแบบใหญ่หลวงยิ่งนะดูค่ะ น้ำนี่คือสาดเข้ามานะคะ ทุกคนต้องคอยระวังนะคะด้วยนะ เพราะว่าเวลาเขาสาดเข้ามา ที่นี่อาจจะเป็นแอ่งน้ำได้เลยนะคะ ดูดิเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเขาสาดมานี่คือแบบโดนแน่ ต้องคอย ดูแลยิ่งขึ้น
เฮ้ย แกล้งเพื่อน
ทุกคนค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เขื่อนแม่สรวยแล้วค่ะ แล้วตอนนี้อยากให้ทุกคนเห็นภาพบรรยากาศมาก ดูทุกคน ข้างบนน่ะ ดูข้ ข้างบนคือแบบคนเล่นน้ำกันโหดมากแล้วคือจริงๆอ่ะเขื่อนแม่สรวยอ่ะทุกคนค่ะมันเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่มากๆแล้วเนี่ยระยะเวลาการล่องแพอะมันล่องแบบโคตรนานใช้เวลาการล่องนี่ประมาณแบบหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะถ้าทุกคนล่องจากหัวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะต้นน้ำอะค่ะต้นน้ำของเขื่อนแล้วก็เราก็จะล่องลงมาเรื่อยๆนะคะแล้วดูภาพบรรยากาศตอนนี้ดีมากเนี่ยค่ะเราก็เลยพาทุกคนมาดูนะคะรถก็จะแบบสัญจรติดกันไปแบบเยอะมากๆเดี๋ยวเราเดินไปดูกันข้างหน้านะคะถ้าข้างหน้าก็จะเห็นภาพใกล้มากทุกคนดูเทศกาลใหญ่มากอยากให้ทุกคนลงมานะคะมันแบบมันดีมากๆจริงๆแล้วแบบได้เปียกกันแน่นอนยิ่งถ้าเป็นช่วงแบบสงกรานต์แบบวันที่สิบสามสิบสี่สิบห้านี่คือต้องจองกันมานะคะถ้าไม่จองนี่คือเต็มแน่ๆโหดมากจริงๆคือทั้งสองข้างทางนะคะแบบจะมีแบบว่าคนมาคอยแบบเล่นน้ำกันอ่ะเต็มเลยอ่ะทุกคนดูค่ะเชียงรายยิ่งใหญ่อลังการเกินค่ะใครที่ยังไม่เคยรู้จักนะคะต้องลองมาเพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เมื่อเทียบกับแบบพวกแบบเอ่อสิงห์ปาร์คหรือว่าเขื่อนอะไรต่างๆนะคะที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันเดี๋ยวเราไปข้างบนกันค่ะไปดูว่าจุดลงแพเขาลงกันตรงไหนส่วนมากเขาจะลงกันตรงต้นน้ำนะคะทุกคนแล้วก็มันจะมีแบบสไลด์แบบลงพืชอย่างนี้เลยแล้วคนก็จะนั่งบนแพเสร็จแล้วก็ใส่ชูชีพนะคะใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นสำคัญมากๆคือชูชีพอันนี้คือต้องจำเป็นนะคะเพราะว่าน้ำมันมันไหลแรงมากและเวลาทุกคนทานของแบบมึนเมาอ่ะเราแนะนำให้แบบ save ตัวเองนิดนึงนะคะมีสติเพราะว่าแพอ่ะมันล่องแล้วมันล่องไปเรื่อยๆมันไม่สามารถหยุดเพื่อที่จะรอรับใครได้ทุกคนค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปล่องแพกันนะคะตอนนี้นะคะรถกำลังพาเราไปตรงที่จุดปล่อยแพนั่นเองค่ะแล้วตอนนี้ก็อยู่บนรถนะคะอยู่กันครบเลยเดี๋ยวเราไปรอดูบรรยากาศเราข้างหน้าว่ามันจะเป็นยังไงกันนะคะไปรอดูกันเลยรอแป๊บนึงนะคะทุกคน
รอก่อนนะคะ เพราะว่าคนนี่คืออัดแน่นอัดเนียนมาก ไปค่ะพร้อมแล้ว
ถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งที่สองก็เถอะคุณผู้ชมนะเย็นมาก
ทุกคนพร้อมไหม เราพร้อมแล้ว
เอาละฮะ แพเกือบล่มนะครับ สดสด
สุดๆไหม โอ้โห หน้าทุกคนเหรอ สนุกมากทุกคน สนุกจนตอนนี้น้ำเข้าหูนะคะ หูก็คือมีแต่น้ำแล้วตอนนี้ ไม่เหลือแล้ว เนี่ยมันใช้เวลาในการล่องอ่ะหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะทุกคนแล้วข้างทางเนี่ยมันก็จะแบบสาดกันเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิดูสาดกันแบบเขาทุกคนขยันสาดมากเหมือนมาเพื่อเทศกาลนี้เลยโดยเฉพาะอ่ะแล้วแบบสาดกันอย่างเงี้ย มีระยะเวลานะคะ ก็คือมันจะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือน ประมาณไม่ปลายเดือนแหละกลางเดือนมีนานะคะ ทุกคนลองเข้าไปดูในเพจเขื่อนแม่สรวยนะจะมีการอัปเดตของเทศบาลจังหวัดอยู่ตลอดเวลานะคะ ใครที่สนใจนะคะ มันก็จะเริ่มประมาณช่วงเหมือนปีนี้ก็จะเริ่มประมาณ ประมาณกลางปีนะคะทุกคน กลางปีวันตั้งแต่วันที่สิบห้านะคะ วันที่สิบห้ามันจะเริ่มตั้งแต่กลางปีมีแล้วกลางเดือนมีนานะคะ ทุกคนใครสนใจนะคะ เข้ามา ดูแบบทางเพจเทศบาลแม่สายได้นะคะเพจเทศบาลแม่สายจะอัปเดตตลอดนะคะ ก็เริ่มกลับมาเที่ยวกันได้เลยตั้งแต่ช่วงนั้น แต่ว่าช่วงแรกๆคนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ลองติดตามทางเพจแล้วก็ใครจะมานะคะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลช่วงเดือนเมษาทุกคนจะต้องจองเข้ามานะคะ ถ้าไม่จองจะไม่มีที่นั่ง ดังนั้นก็เตรียมตัวกันให้พร้อมเพื่อที่จะมาเปียก แล้วก็ครีมทาผิวโลชั่นหมวกแว่นอะไรเตรียมไว้ให้พร้อมเลยค่ะ ใครใส่แว่นมานะคะ ดูแลแว่นตัวเองดีๆระวังตกน้ำค่ะ ดูว่า โอเค พี่เขาต้องพักแพ ใช่ไหมคะ อยากเล่นสไลเดอร์อ่ะ มันข้ามไปยังไงอ่ะ มันข้ามไปไม่ได้ อันนี้ข้ามไปเล่นได้ไหม เราเดินข้ามไปเหรอ อ๋อ ไปดีกว่า ตอนนี้นะคะ มันก็อยู่ใน ตอนนี้เรากำลังพักแพอยู่ในช่วงพักแพนะคะทุกคน พี่ก็จะมาจอดเราตรง ครึ่งระหว่างทางของนางนะคะ ก็จะมานั่งพักอยู่ตรงนี้ แล้วก็แบบให้พี่เขาที่พายเรือพักก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เกิดเหตุอุบัติเหตุทุกคนไม่รู้ทุกคนภาพเห็นไหม ก็คือแพชนกันนะคะ มันไม่ใช่รถไฟชนกันนะทุกคนเมื่อกี้แพชนกัน ก็คือแพชนกันแบบไม่รู้ใครจะไปทางไหนอะทุกคน แต่ที่ด้วยความมืออาชีพของคนทอของคนแบบทอแพนะคะ เขาก็แบบสามารถช่วยให้มันแบบไปได้อะทุกคนเก่งมาก ระหว่างรอขึ้นนะคะ ระหว่างราคาขึ้นค่ะนะคะ เรามาเล่ สไลเดอร์นะคะทุกคนสิบบาท เดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นสไลเดอร์กันรอแป๊บนึงค่ะ คนละสิบบาทนะคะ ตอนนี้ก็คือสถานการณ์ตรงข้างๆก็คือเต็มหมด เต็มทุกที่นั่งนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์คนก็คือเข้ามาจองกัน เพราะมันเป็นวันหยุดเนาะใช่แล้วมันก็ นั่นแหละค่ะใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์มันก็เลยแบบ สุดยอดคนนี่คือแบบอย่างที่ทุกคนเห็นภาพอะ เมื่อกี้นะคะจะเล่าบรรยากาศเมื่อกี้คือ หายใจไม่ทัน คือเป็นอะไรที่แบบว่า คือถ้าไม่ยืนก็นั่งไม่นั่งก็ยืนอะทุกคนมันมีอยู่แค่สองอย่าง เออคือไม่ไหวจริงๆน้ำสาดเข้าหูเมื่อกี้น้ำเข้าไปแล้วข้างนี้แล้วก็ข้างนี้ ก็คือแบบนั่ง เพื่อที่จะให้น้ำออกจากหูนะคะ สนุกมากสนุกมากจริงๆยอมรับ บรรยากาศก็ดีด้วย เพราะว่านี่นะคะพอตังทอนจากลุงขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้า เก็บตังค์ก่อนโอเค อ่ะ พร้อมแล้วทุกคน ว้าย นับ หนึ่ง สองสาม โอ้ยค่ะนี่ก็คือบรรยากาศของที่เขื่อนแม่สรวยนะคะ ปีสองพันยี่สิบห้านะคะทุกคน ก็ปีนี้เป็นปีอีกปีหนึ่งที่เราได้มาเยี่ยมจริงๆอ่ะค่ะอุ้ยจริงๆครั้ง
ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่มาใช่ ครั้งแรกก็คือมากับแม่นะคะ แล้วรอบนี้ก็มากับเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะสนุกมากทุกคนก็จะมากี่รอบก็ประทับใจดังนั้นก็
ใครมีโอกาสหรือมีเวลานะคะ ก็มาเที่ยวที่นี่ได้เลยเขื่อนแม่สรวย
และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากทุกคน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยก็
ก็พยายามทำคลิปออกมาให้ทุกคนแบบได้ดูเรื่อยๆก็คลิปต่อไปก็อาจจะไม่ใช่ที่เชียงราย หรืออาจจะเป็นที่ไหนที่เป็นสถานที่ใหม่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย